ส่งงานครับ Civic FB Boy นะฮะ น่าจะล้อ 18 นะฮะ มีท่อใบหนึ่งนะครับ <coughs> คันนี้จูนน้ำมันเบนซิน เอ้ยโซฮอล์91 นะฮะ ก็เข้ามาจัดโปร 5,000 นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ คันนี้จูนใช้งานน้ำมันโซฮอล์91 นะฮะ ก็ FB Boy นะฮะ มีเรื่องลิ้นหลี่นะครับปลดให้ครบหมดแล้วนะครับ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน5นาที10นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอ้ มา speed test ฮะ เปิดแอร์เกียร์ D นะครับ ไป ล้อ18เลยนะ ทางมันสั้นนะ โอ้ จะลึกไปไหน โอ้ เปียกแวด อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FB Boy นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ก็คันนี้น้ำมันโซฮอล์91ล้อ18 ท่อใบหนึ่งนะครับ อ่ะ พีจูนะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำ แล้วก็พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะฮะ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P จู Remap Honda เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้ง 3 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ FB Boy Pro 5,000 น้ำมันโซฮอล์91 นะฮะ ล้อ 18 ท่อใบหนึ่งนะครับ เขาจะหลบไม่หลบอ่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ รู้ตัวแล้วฮะ เดินให้ดูอีกนิดนึง ไป เป็นไง อย่างแวด อ่ะโอเคพอแล้ว ขอบคุณครับ